Yes sir เนียบ เรียบร้อย ได้แบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว เพราะว่า เราคือ มืออาชีพสมัครเล่นไม่ได้ มันมีขนอยู่ข้างในนิดนึง นี่ไง เราต้องได้ใช้ตัวนี้ แกะออกมาปั๊บ แล้วก็ แกะครับแกะออกมา เรียบร้อย ออกมา เรียบร้อยครับ สวยงาม เก่งมาก สวยงามแล้วก็เก่งมาก เก่งมาก สวยงามมาก ถือว่างานฝีมือวันนี้ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำการ ปิดไลฟ์ของเรา ก็เปลี่ยนเครื่องในการไลฟ์ ครับ รุ่นนี้มันไม่มีกระจกด้านหลังให้เนาะ ก็เลย ติดแต่แค่ด้านหน้าอย่างเดียว นะจ๊ะ อ่ะ ออกมาแล้วครับ โอ้ ลื่นมาก ลื่นสุดๆ ฮะ ฮะ มีเสียงแป๊บ เพียงทุกคน ชอบไหมทุกคน ชอบเสียงนี้ไหม <laughs> นี่มันจับแล้วมันถนัดมือแล้วก็มันไม่มีลายอะไรเยอะแยะ มันดูแบบ แมนๆคลาสสิกดี สบายๆเนาะ โอเค เรียบร้อย iPhone XR ของเรานะครับ ทำไมอินเทอร์เน็ตมันไม่ขึ้นเนาะ ขออนุญาตเก็บของแป๊บนึง เราจะได้มา ปิด สตรีมกัน ต่อในรอบ final น้ำก่อน เดี๋ยว เอ้ยตอนนี้เหล็กทิ่มปาก เจ็บมาก งั้นผมขอปิดก่อนนะ เดี๋ยวเรามาไลฟ์อีก ใคร